ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนไทรโยคใหญ่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม บริหารงานโดย ผู้อำนวยการ ธิติรัตน์เดชเจริญพร รองผู้อำนวยการ เจตบดินทร์บุญยรัตน์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบหก คน นักเรียน สี่ร้อยหกสิบสี่ คน ได้ดำเนินการตามเครื่องมือการนิเทศ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาดังนี้ ด้านการจัดการศึกษา ตามแนวพระบรมราโชบาย รัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ โรงเรียนไทรโยคใหญ่ จัดการศึกษาตามแนวพระบรมราโชบาย ในหลวงรัชกาลที่ สิบ โดยเน้นการปลูกฝังคุณธรรม ความมั่นคงในศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมถึงทัศนคติที่ดี ต่อชาติบ้านเมือง ส่งเสริมให้นักเรียนมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีอาชีพ รัก และสู้งานจนสำเร็จ อีกทั้งมุ่งสร้างพลเมืองที่ดี พร้อมทำประโยชน์เพื่อสังคม ผ่านกิจกรรมจิตอาสา และงานบำเพ็ญประโยชน์ ด้วยน้ำใจและความเอื้ออาทร โดยมี Best Practice เด่นในการส่งเสริมทักษะอาชีพสู่ความสำเร็จ ด้านการนิเทศติดตาม การเร่งรัดยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนไทรโยคใหญ่ ดำเนินการเร่งรัดและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างเป็นระบบ ด้วยการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาเชิงกลยุทธ์ กำหนดเป้าหมาย เพิ่มผลสัมฤทธิ์ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผ่านการวิเคราะห์มาตรฐาน และตัวชี้วัดอย่างรอบคอบ ควบคู่กับการนิเทศ ติดตาม และพัฒนากระบวนการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรมเสริมทักษะ และทดสอบมาตรฐานระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต และ พิซซ่า เพื่อเสริมศักยภาพนักเรียน นอกจากนี้ยังจัดระบบวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ตามศักยภาพ พร้อมทั้งใช้สื่อนวัตกรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างสร้างสรรค์ อีกทั้งส่งเสริมกำลังใจ ผ่านรางวัล และสร้างเครือข่ายวิชาการที่เข้มแข็ง เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านการตรวจสอบความพร้อม ประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนไทรโยคใหญ่ ดำเนินการตรวจสอบความพร้อม เพื่อประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา อย่างเป็นระบบ โดยวางแผนและออกแบบกิจกรรมจากการมีส่วนร่วม พร้อมใช้ผลการประเมินที่ผ่านมา เป็นฐานในการพัฒนา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ กำหนดมาตรฐานการศึกษา และจัดกระบวนการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พร้อมทั้งบูรณาการเทคโนโลยี และกระบวนการ พี แอล ซี ในการพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคล โรงเรียนมีการกำกับติดตาม และนิเทศอย่างต่อเนื่อง ตามแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับบริบท และมาตรฐานการศึกษา การประเมินตนเองในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สรุปว่าโรงเรียนอยู่ในระดับดีเลิศ ทั้งในระดับประถมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านการตรวจสอบหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนไทรโยคใหญ่ได้ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตร ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และมาตรฐานการเรียนรู้ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตร และงานวิชาการ เพื่อตรวจสอบองค์ประกอบหลักสูตร รวมอภิปรายผลการตรวจสอบ และกำหนดแนวทางการพัฒนาให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น ด้านอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น โรงเรียนไทรโยคใหญ่ประกาศนโยบายปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีปลอดนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โดยเน้นให้ครูและผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์สภาพปัญหา และจัดทำแผนพัฒนาอย่างเหมาะสม ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี โรงเรียนดำเนินโครงการรักการอ่านและจัดการส่งเสริมกิจกรรมการอ่านการเขียน ให้ครูทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างทั่วถึง เช่น กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ การเขียนตามคำบอก และการพัฒนาทักษะทางภาษาไทย ให้นักเรียนทั้งรายกลุ่มและรายบุคคล นอกจากนี้ยังมีการขับเคลื่อนนโยบาย คิดเลขเร็ว คิดเลขเป็น ผ่านการจัดกิจกรรมที่เหมาะสม เช่น การทบทวนสูตรคูณในช่วงเวลาเช้า และก่อนกลับบ้าน การสอนซ่อมเสริม การตั้งชุมนุมคณิตศาสตร์ รวมถึงการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน เพื่อขับเคลื่อนงานสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ครูสร้างสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย ด้านการประเมินผลการปฏิบัติงาน ระบบกลไกการดูแลในสถานศึกษา โรงเรียนไทรโยคใหญ่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของนักเรียนและบุคลากร ผ่านการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุอย่างเป็นระบบ โดยตรวจสอบโครงสร้างอาคารเรียน อาคารประกอบครุภัณฑ์ และอุปกรณ์ไฟฟ้า ให้อยู่ในสภาพปลอดภัย พร้อมดูแลความสะอาด และปลอดภัยในห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ห้องน้ำ นอกจากนี้ยังดูแลพื้นที่รอบโรงเรียน เช่น รั้ว สนามเด็กเล่น และสนามกีฬา เพื่อลดความเสี่ยง นักเรียนเดินทางไปกลับอย่างปลอดภัย โดยเน้นการปฏิบัติตามกฎจราจร และกำหนดมาตรฐานการดูแลความปลอดภัย ในกิจกรรมนอกสถานที่ เช่น การเล่นกีฬา และหลีกเลี่ยงการใช้วัสดุเสี่ยง เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ปลอดภัย และเหมาะสม ให้นักเรียนพัฒนาตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และปลอดภัยจากอุบัติเหตุ ด้านทักษะอาชีพ โรงเรียนไทรโยคใหญ่ เน้นจัดการศึกษาด้านทักษะอาชีพ เพื่อให้นักเรียนพร้อมประกอบอาชีพในอนาคต โดยเตรียมทรัพยากร อุปกรณ์ และจัดครูผู้สอนที่มีความเชี่ยวชาญ พร้อมทั้งได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง และชุมชน จัดกิจกรรมชุมนุมต่างๆ เช่น ชุมนุมสานตะกร้า การทอพรมเช็ดเท้า การทำเบเกอรี่ และกิจกรรมอื่นๆ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกฝนทักษะ และวางแผนการทำงานจริง ผลจากการดำเนินงานนักเรียนสามารถนำทักษะที่ได้ ไปใช้สร้างรายได้ระหว่างเรียน และเตรียมความพร้อมสำหรับการประกอบอาชีพ หรือธุรกิจในอนาคตอย่างยั่งยืน ด้านเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา สถานศึกษาได้ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านเทคโนโลยี โดยครูปรับบทบาทจากการเป็นผู้สอน เป็นโค้ช หรือเป็นผู้อำนวยการการเรียนรู้ ที่ทำหน้าที่กระตุ้น แรงบันดาลใจ แนะนำวิธีการเรียนรู้ การจัดระเบียบความรู้ และออกแบบกิจกรรมที่เหมาะสม เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน พร้อมสร้างนวัตกรรมในการเรียนรู้ที่หลากหลาย สำหรับผู้บริหารสถานศึกษา มีบทบาทในการตรวจสอบคุณภาพสื่อเทคโนโลยี นิเทศ กำกับ ติดตาม และส่งเสริมการพัฒนาครู ผ่านการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เกี่ยวกับการใช้และการสร้างสื่อ เพื่อยกระดับคุณภาพการเรียนการสอนให้ทันสมัย ตอบโจทย์การเรียนรู้ การดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และจุดเน้นของสพฐ โรงเรียนไทรโยคใหญ่ ดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และจุดเน้นของสพฐ เพื่อส่งเสริมผู้เรียนให้เรียนดี มีความสุข ผ่านการพัฒนาระบบการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ โดยมุ่งเน้นการแนะแนว ช่วยเหลือให้ผู้เรียนตั้งเป้าหมายชีวิต มีทักษะการประกอบอาชีพ และสร้างรายได้ระหว่างเรียน โรงเรียนจัดการแก้ปัญหา ภาวะทุพโภชนาการ พร้อมทั้งส่งเสริมความปลอดภัยในโรงเรียน พัฒนาทักษะทางภาษา เพื่อให้ผู้เรียนพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้ยังดำเนินโครงการช่วยเหลือเด็ก และเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ผ่านกิจกรรม พาน้องกลับมาเรียน พร้อมทั้งส่งเสริมคุณภาพชีวิตในโรงเรียน ผ่านกิจกรรมและสวัสดิการที่เหมาะสม เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ตามแนวทางพหุปัญญา และซอฟต์พาวเวอร์ เพื่อให้ผู้เรียนเติบโตขึ้นอย่างมั่นคง และยั่งยืน การจัดการศึกษาประถมวัย การจัดการศึกษาประถมวัย มุ่งเน้นการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย น่าสนใจ และเอื้ออำนวยต่อพัฒนาการเรียนรู้ของเด็ก โดยห้องเรียนสะอาด เป็นระเบียบ มีแสงสว่างเพียงพอ และปลอดเสียงรบกวน พร้อมพื้นที่สำหรับกิจกรรมหลากหลาย มีมุมประสบการณ์และป้ายนิเทศที่สอดคล้องกับเนื้อหา ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการเล่น เพื่อกระตุ้นให้เด็กมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ ส่งเสริมการพัฒนาทุกด้าน และแทรกคุณธรรม จริยธรรมในกิจกรรม พร้อมสนับสนุนการแสดงออก และจินตนาการ การประเมินผลสอดคล้องกับจุดประสงค์ ใช้เครื่องมือที่หลากหลาย และเหมาะสมกับวัยเด็ก โดยมีการประเมินพัฒนาการร่วมกับผู้ปกครอง ครูทำวิจัยในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำผลมาปรับปรุง และพัฒนาทางการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้น เป็น Best Practice ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลสถานศึกษา ได้รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลนวัตกรรมโครงงานสุขภาพ ด้านส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ระดับเขตสุขภาพที่ ห้า รางวัลเหรียญทองนวัตกรรม Best Practice กิจกรรม Active Learning ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลผู้บริหาร รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหารตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับดีเยี่ยม ประเภทนวัตกรรมด้านการบริหาร รางวัลคนดีศรีกาญจน์ ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น จังหวัดกาญจนบุรี รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหาร รางวัล การประกวด Best Practice โครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อจัดการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะ ในการดำเนินการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Active Learning รางวัลการคัดเลือกผลงาน ผู้บริหารสถานศึกษา ที่ผลิตนวัตกรรมด้านการบริหาร ประเภทผู้บริหาร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลครู รางวัลนวัตกรรมพัฒนาเด็กประถมวัยอย่างยั่งยืน เรื่อง Star Model รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการเรียนการสอน ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม และเขตตรวจราชการที่ สาม รางวัลนักเรียน รางวัลยุวชนคนคุณธรรม ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม และเขตตรวจราชการที่ สาม เพราะคุณภาพการศึกษาคือรากฐานของอนาคต เราจึงมุ่งมั่นเดินหน้าพัฒนาด้วยหัวใจของทุกฝ่ายที่ร่วมมือกัน โรงเรียนไทรโยคใหญ่ ขอขอบคุณคณะกรรมการนิเทศ ติดตามการจัดการเรียนการสอน ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม ขอบคุณค่ะ